สวัสดีครับร้าน A-SOUND SHOP นะครับผม วันนี้เรามาดูกับชุดที่ขายดีที่สุดของเราณตอนนี้ครับก็คือเป็นชุดที่ติดตั้งทุกวันจริงๆครับถ้าวันไหนไม่ได้ติดตั้งชุดนี้แสดงว่าเราไม่ได้เปิดร้านนะครับก็คือเป็นชุด signature ครับลูกค้าจากทั่วประเทศครับจะมาติดตั้งชุดนี้กันเยอะมากครับสำหรับรถ จริงๆมีกับทุกรุ่นเลยนะครับแต่นี้จะเป็นรถ ดีแม็ก ปี 22 20 21 22 23นะครับตัวล่าสุดนะครับก็คือเหมือนกันนะครับผมคันนี้ก็แอบดูป้ายทะเบียน นี่ครับจากราชบุรีนะครับผมมาถึงโคราชนะครับผมก็เป็นชุด signature ครับ4รายการที่ต้องติดตั้งนะครับสำหรับรถรุ่นนี้แล้วก็ MU-X นะครับก็ขายดีครับ MU-X ตัว Active นะครับ4รายการมีอะไรบ้างนะครับ1เลยนะครับจะเป็นชุดพุทสตาร์ทนะครับชุดนี้นะครับชุดพุทสตาร์ท ตัวนี้ครับจะอยู่มีตัวนี้มีรีโมทสตาร์ท2ตัว มีชุดสายไฟตรงรุ่นมีเสาแล้วก็จะมีปุ่มนี่ครับจะมีปุ่มสตาร์ทตัวเนี้ยแถมให้1ตัวนะครับก็คือเป็นแบบยาวหรือแบบสั้นเลือกได้ครับอยู่ในชุดนี้รายการแรกนะครับ2เลยนะครับ จะเพิ่มลูกค้าจะเพิ่มตัวมือเปิดประตูนะครับเป็นของแท้ตัวปุ่มกดของแท้นะครับเป็นของตัวท็อปนะครับที่รุ่นที่มีสายไฟนะครับแต่ของเดิมจะเป็นแบบนี้ครับของเดิมจะไม่มีปุ่มกดนะครับ รายการที่2นะครับ3จะเปลี่ยนพาร์ทนะครับก็คือจะย้ายปุ่มมาไว้ด้านซ้ายเหมือนตัวท็อปนะครับแล้วก็ปิดรูกุญแจเดิมนะครับใส่เข้าไปจะไม่มีรูกุญแจเดิมตรงนี้ครับเหมือนของตัวท็อปเลย รายการที่3แล้วก็รายการที่4นะครับคือ ปุ่มสตาร์ทของแท้คือลูกค้าไม่เอาของแถมก็คือเอาตัวนี้นะครับ turn เอาเป็นของแถม turn เอาเป็นของแท้ตัวใหม่เบิกศูนย์นะครับเนี่ยเบิกศูนย์นะครับ สี่รายการเนี่ยก็คือเบิกศูนย์3รายการก็คือมีชุดมือเปิดแท้เบิกศูนย์นะครับคอนโซลแท้เบิกศูนย์แล้วก็ปุ่มสตาร์ทแท้เบิกศูนย์ส่วนปุ่มสตาร์ทเนี่ยจะเป็นของเราโดยเฉพาะนะครับ จะเป็นปลั๊กตรงรุ่น 100% ครับไม่มีการตัดต่อสายไฟรถแม้แต่เส้นเดียวนะครับชุดนี้นะครับผม เป็นชุดแบบว่า ขายดีที่สุดนะครับตอนนี้แล้วก็ติดตั้งทุกวันครับถ้าวันไหน ไม่ติดตั้งแสดงว่าเราไม่ได้เปิดร้านนะครับชุดนี้นะครับ นี่ก็ลูกค้านัดไว้นะครับแล้วก็เข้ามาติดตั้งครับ จะติดตั้งต้องนัดเข้ามานะครับเพราะว่าคิวเราค่อนข้างที่จะแน่นเลยนะครับผมช่วงนี้นะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปดูตอนเสร็จแล้วก็รีวิวการใช้งานให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับผม ตอนนี้ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมมาดูฟังก์ชันการใช้งานครับผม ตัวนี้เป็นกุญแจเดิมลูกค้านะครับผมก็ไม่ได้ใช้แล้วนะครับใช้เป็นรีโมทตัวใหม่2ตัวแบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็สามารถสตาร์ทรถล็อกรถนะครับผ่านตัวรีโมทได้นะครับ สมมติว่าสตาร์ทรถนะครับ นี่นะครับอันนี้ก็สตาร์ทรถผ่านรีโมทนะครับผม กดล็อกแล้วก็ดับเครื่องผ่านรีโมทก็ได้เช่นกันนะครับ แล้วก็มาตัวมือเปิดครับที่ใส่เข้าไปใหม่นะครับตัวนี้เป็นของแท้นะครับก็ใช้งานเหมือนระบบศูนย์เลยครับอันนี้ก็ ล็อกรถนะครับเห็นไหมครับ รีโมทอยู่กับตัวนะครับกดล็อกนะครับนี่นะครับ ถ้าไม่มีรีโมทอยู่ใกล้ๆรถนะครับไม่ถือรีโมทเดินออกไปนะครับ อีกตัวหนึ่งอยู่ตรงนั้นนะ รีโมทไม่มีแล้วนะครับผม กดไม่ได้แล้วนะครับ กดไม่ได้แล้วกดล็อกรถหน่อย ล็อกรถผ่านรีโมทนะครับ เปิดไม่ได้นะครับผมตัวนี้ หรือว่าถ้ามีคนมา ปลดล็อกเรานะครับ เปิดประตูเราออก นี่ครับกันขโมยก็จะทำงานนะครับผมตัวนี้นะครับ ปลดล็อกนะครับ เอารีโมทเข้ามาครับ พอรีโมทเดินเข้ามาเราถึงจะใช้งานได้นะครับ นี่ปลดล็อก แล้วก็ตัวปุ่มสตาร์ทในรถนะครับ หลายคนถามว่าอยากเปิดวิทยุไม่ต้องสตาร์ทเครื่องรถได้ไหมก็ได้เหมือนกันครับกดแค่ทีเดียวนะครับตัวนี้คือปุ่มที่ใส่เข้าไปใหม่นะครับนี่กดทีเดียวก็วิทยุติดนะครับ ไฟหน้าปัดก็ไม่ติดนะครับผม กดหนึ่งทีก็จะเป็นเหมือนเราเปิดสวิตช์2ทีนะครับ ไฟหน้าปัดก็ติดนะครับ แต่รถไม่สตาร์ทนะครับ กดหนึ่งทีก็คือดับนะครับ หรือจะสตาร์ทให้เรากดให้เราเหยียบเบรกครับ กดหนึ่งทีนะครับ นี่รถก็จะสตาร์ทขึ้นมานะครับผม ดับเครื่องก็เช่นกันนะครับ ก็คือเหยียบเบรกแล้วก็กดหนึ่งที แล้วก็ดับนะครับ หรือตัวนี้ของเรานะครับ เป็นรุ่นพิเศษก็คือไม่ต้องเหยียบเบรกก็ได้นะครับ ก็คือให้กดปุ่มสตาร์ทแช่เข้าไปเลย นี่ครับเบรกไม่ได้เหยียบนะ กดปุ่มสตาร์ทแช่เข้าไป แล้วก็ติดขึ้นมานะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้ดับเครื่องก็เช่นกัน ไม่อยากเหยียบเบรกครับ เอื้อมมากดนะจากข้างนอกนะครับ ก็คือกด2ทีแช่เข้าไป นี่นะครับ นี่รถเปิดประตูอยู่นะผมกดปลดล็อกให้ดู เอารีโมทเดินออกไปห่างหน่อยครับ เมื่อกี้เราปลดล็อกอยู่ รถเปิดประตูอยู่นะครับ แต่ว่ารีโมทไม่อยู่ที่รถแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ หมุนรีโมทไปนู่นแล้วนะครับ ก็ไม่สตาร์ทก็ไม่สามารถสตาร์ทรถผ่านในรถได้นะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยเหยียบเบรกด้วย ไม่ติดนะครับ ถ้าไม่มีรีโมทรถก็คือจะสตาร์ทไม่ได้ครับ จะเหมือนระบบของศูนย์เลย เห็นไหมครับถ้าคือกดแช่ ก็ไม่ได้นะครับ เห็นไหมครับ เอารีโมทกลับมาครับ นอกจากเราเอารีโมทกลับมานะครับ ผม พอรีโมทเข้ามาในรถปั๊บดูนะครับเหยียบเบรกกดทีเดียวนะครับ ติดเลยนะครับผม แล้วก็การทำงานนอกรถสมมติว่ารถสตาร์ทเครื่องแล้วใช่ไหมครับ หลายคนถามว่าแล้วถ้าจอดติดไฟแดงล่ะครับ เนี่ยกดไม่ได้แล้วนะครับ ถ้ารถสตาร์ทแล้วครับ ข้างประตูจะตัดการทำงานแล้วนะครับ จะไม่สามารถใช้งานได้ ก็เหมือนกับของตัวท็อปเลย สมมติว่าเราจอดติดไฟแดงเนี่ยครับ มีคนมากด ตัวมือเปิดเรานะครับ ก็ไม่สามารถกดได้นะครับ แล้วก็ดับเครื่องนะครับ แล้วก็ลูกเล่นอีกอย่างหนึ่งที่ต่างจากของทั่วไปนะครับ ก็คือ ของเราเนี่ยสตาร์ทแล้วนะครับ ก็ยังดับเครื่องผ่านรีโมทโดยที่รถเปิดประตูแล้วนะครับ ก็ยังสามารถดับเครื่องผ่านรีโมทได้นะ นี่เห็นไหมครับ เปิดประตูแล้วนะครับ ก็สามารถดับผ่านรีโมทได้เหมือนกันนะครับ ผม แล้วก็ข้างซ้ายก็เหมือนกันครับ ก็คือลูกค้าใส่สองข้างซ้ายขวา นี่นะครับ เปิด เปิด โอเคนะครับผม ไฟเลี้ยวติดครบรอบคันนะครับ ให้ดูอีกรอบหนึ่ง กดค้างประตูเนี่ยครับ ไฟเลี้ยวติดครบนะครับ ปลดล็อก นี่นะครับผมแล้วก็สตาร์ทล็อกรถนะครับ ล็อกรถหรือไม่ล็อกรถก็ได้นะครับตัวนี้ แต่ว่าเราจะสตาร์ทแล้วเราจะจอดรถเข้าปั๊มน้ำมันเราก็สามารถกดล็อกผ่านรีโมทได้นะ กดล็อกผ่านรีโมทแล้วเราก็เข้าปั๊มน้ำมันได้นะครับ กลับมาแล้วก็เปิดเข้าปั๊มน้ำมันในที่นี้ก็หมายถึงว่าเราเข้าห้องน้ำแต่ว่าเครื่องไม่ดับนะครับ โอเคครับผมก็ประมาณนี้เลยครับลูกเล่นการใช้งานของกล่องตัวท็อปของเรานะครับ ปลั๊กตรงรุ่น 100% ครับไม่มีการตัดต่อสายไฟนะครับผมโอเค